พี่ฝนฝนคะสอนใส่ผ้าอนามัยหน่อยค่ะ ใส่ยังไงไม่ให้เลอะกระโปรงไม่ให้เลอะกางเกงคะแล้วผ้าอนามัยมีกี่แบบคะ แล้วหนูต้องใส่แบบไหนคะ แบบกลางวัน แบบกลางคืน แบบหนา แบบบาง หนูจะใส่ยังไงคะ เดี๋ยวพี่ฝนฝนจะบอกให้ฟังค่ะ ผ้าอนามัยเนี่ยเขาก็จะมีแบบกลางวัน กลางคืน แบบหนา แบบบาง มีปีก ไม่มีปีก แล้วหนูเลือกไม่ถูกใช่ไหมคะ เรามาดูหน้าตาผ้าอนามัยก่อนนะคะ เขาก็จะมีแบบมีปีกและไม่มีปีก หนูเลือกไม่ถูกใช่ไหมคะ แบบมีปีกเนี่ยเขาก็จะทำไว้ล็อกกางเกงในเพื่อไม่ให้ขยับเขยื้อน แต่บางคนเนี่ยเขาแพ้ค่ะ ใส่ไปแล้วเขาคันขาหนีบ เขาก็เลยต้องมาใส่แบบนี้ แบบไม่มีปีกแบบนี้นะคะ แต่ใส่แบบนี้ผ้าอนามัยก็จะเขยื้อนได้นะ แล้วผ้าอนามัยแคร์ฟรีแผ่นเล็กแบบนี้เขาเอาไว้ใส่ตอนที่เป็นตกขาวเยอะๆ หรือตอนที่ประจำเดือนใกล้จะหมดค่ะ แต่ถ้าตอนที่เราเป็นประจำเดือนเยอะๆ เราจะไม่ใส่ผ้าอนามัยแผ่นเล็กแบบนี้นะคะ มันเอาไม่อยู่นะคะ แล้วตอนกลางวันหนูจะใส่แบบไหนคะ ตอนกลางวันเนี่ยเราไม่ได้นอน เรานั่งอย่างเดียว เราจะเลือกใช้เป็นผ้าอนามัยแบบนี้ก็ได้ ผ้าอนามัยกลางวันก็จะมีตั้งแต่ 22 เซนไปจนถึง 25 เซนนะคะ แต่มือใหม่สำหรับสาวๆ พี่ฝนฝนแนะนำให้ใส่เป็น 29-30 เซนค่ะ มันจะได้ไม่เลอะข้างหน้า ไม่เลอะข้างหลังนะ ถ้าเราใส่ผ้าอนามัยสั้นแบบนี้แล้วเรายังใส่ไม่ถูกมันก็จะไปเลอะข้างหน้าเลอะข้างหลังนะคะ เพราะฉะนั้นมือใหม่นะคะ หรือมือเก่าแบบพี่ฝนฝนนะคะ พี่ฝนฝนตอนกลางวันก็ใส่ 29-30 เซนค่ะ แบบสั้นไม่ค่อยใส่นะคะ เพราะว่าไม่ค่อยชอบค่ะ มันเลอะหน้าเลอะหลังนะคะ ส่วนผ้าอนามัยกลางคืนเนี่ยเราก็จะเลือกตั้งแต่ 35 เซนขึ้นไปเลยค่ะ 35 เซน 40 เซน 42 เซนได้หมดเลยค่ะ แต่หนูใส่แบบนี้แล้วมันยังเลอะที่นอนอยู่เลยล่ะค่ะพี่ฝนฝนขาถ้าหนูใส่แบบนี้แล้วยังนอนเลอะที่นอนนะคะ หนูก็ต้องเลือกใช้เป็นแบบนี้ค่ะ กางเกงผ้าอนามัยนะคะ หนูใส่แบบนี้นะคะ หนูจะกลิ้งท่าไหนนอนยังไงก็ได้นะคะ ไม่เลอะแน่นอน แต่กางเกงอนามัยแบบนี้ก็ไม่แนะนำให้ใส่ออกไปข้างนอกหรือไปโรงเรียนนะคะ ถ้าเพื่อนเห็นเพื่อนอาจจะล้อได้นะคะ ว่าเฮ้ยใส่แพมเพิร์สมาเรียนเหรอ เพราะฉะนั้นผ้าอนามัยกางเกงแนะนำให้ใส่ที่บ้านนะคะ แล้วผ้าอนามัยแบบบางมันจะซึมซับได้เท่าแบบหนาหรอคะแน่นอนว่ามันซึมซับได้ไม่เท่าค่ะ แต่เราก็จะไม่ใส่ผ้าอนามัยเกิน 4-6 ชั่วโมงนะคะ เพราะถ้าเราใส่ผ้าอนามัยนานๆเนี่ย นานมากๆเลยเกิน 6 ชั่วโมง น้องสาวจะเหม็นและอับชื้นค่ะ หรือถ้าเราออกไปข้างนอกเราก็ใส่แบบบางไปค่ะ อยู่บ้านเราก็เลือกแบบหนาก็ได้นะคะ พี่ฝนฝนค่ะ แล้วหนูจะใส่ผ้าอนามัยยังไงล่ะคะ ไม่ให้เลอะกางเกง ก่อนอื่นนะคะ กางเกงในหนูเนี่ยต้องไม่ยืดไม่ย้วยนะคะ เวลาใส่ผ้าอนามัยมันจะได้ไม่ขยับเขยื้อนนะหรือถ้าหนูใส่ผ้าอนามัยแล้วมันขยับไปขยับมานะคะ พี่ฝนฝนก็แนะนำให้เราใส่กางเกงแบบนี้เข้าไปอีกชั้นหนึ่งนะคะ เพื่อไม่ให้ผ้าอนามัยเนี่ยมันขยับเขยื้อนนะคะ เวลาเราใส่กระโปรงเราต้องใส่กางเกงขาสั้นแบบนี้ไหมอ่ะ จะได้ไม่โป๊เดี๋ยวนี้เขาก็มีกางเกงกันโป๊แบบนี้ด้วยนะ เวลาที่เราใส่กระโปรงแล้วลมพัดเนี่ย มันก็ไม่เห็นเป็นรูปสามเหลี่ยมด้วยนะคะ หรือเราจะซื้อกางเกงในแบบนี้ก็ได้ค่ะ กางเกงในกันเปื้อนประจำเดือน ข้อดีของกางเกงในตัวนี้คือใส่ยังไงก็ไม่เลอะค่ะวิธีการใส่ผ้าอนามัยนะคะ มีน้องๆหลายๆคนเนี่ยบอกว่าพี่ฝนฝนค่ะ เวลาแกะผ้าอนามัยแล้วมันมีเสียงหนูอายมากเลยค่ะ หนูก็ต้องไปหากรรไกรนะคะ อันเล็กๆนะคะ พกไว้ แล้วก็ตัดค่ะ เห็นไหม เวลาดึงมันก็จะไม่แขวกแขวกแล้วนะคะ นี่ อันนี้เป็นแบบ 29 เซนแบบบางนะคะ แล้ววิธีการใส่เนี่ย เราก็จะดึงกางเกงในออกมาอย่างนี้ก่อนนะ ให้กว้างๆ แล้วเราก็แปะลงไปนะคะ ถ้าประจำเดือนไหลไปข้างหน้ามาก เราก็ขยับขึ้นค่ะ หรือถ้าประจำเดือนไหลไปข้างหลังเยอะ เราก็ขยับลงค่ะ แต่ละคนเนี่ยไหลไม่เหมือนกันนะคะ เสร็จแล้วเราก็กดลงไปแบบนี้เลยค่ะ เอาด้านกาวลงที่กางเกงในนะคะ แล้วเราก็ล็อกเขาด้วยปีกอย่างนี้ แค่นี้ผ้าอนามัยก็ไม่ขยับเขยื้อนแล้วค่ะ หรือถ้ายังกลัวขยับเขยื้อนอยู่นะคะ เราจะใช้เป็นกางเกงขาสั้นแบบนี้ใส่เข้าไปอีกทีหนึ่งก็ได้นะ แล้วเราก็ดึงเขาขึ้นมาจัดระเบียบให้เรียบร้อยค่ะ แค่นี้ประจำเดือนก็จะไม่เลอะกางเกงเราแล้วนะ ก่อนที่เราจะไปห่อผ้าอนามัยเรามารู้ก่อนนะคะว่าผู้หญิงเราเนี่ยจะเสียเลือดประจำเดือนประมาณนี้ 80 ml นะคะ นี่คือ 1 เดือนนะคะ ไม่ใช่ 1 วันนะคะ น้องๆหลายๆคนบอกพี่ฝนฝนคะหนูประจำเดือนมาเยอะมากเลยค่ะ คือเยอะแค่ไหนก็จะไม่เกิน 80 ml นี่นะคะ ช่วง 3 วันแรกเนี่ยประจำเดือนเราจะมาเยอะ แต่หลังจากนั้นมันก็จะน้อยลงตามลำดับเนาะ แต่ใครที่มีประจำเดือนมาน้อยๆ มาน้อยมาแบบไหนคะ ถึงเรียกว่าน้อย ถ้ามาแบบเนี้ยคือน้อยนะคะ ไม่ได้เยอะอะไรนะคะ บางคนก็มาเป็นเส้นๆขีดๆ อันนั้นเป็นอาการแจ้งเตือนว่าประจำเดือนกำลังจะมาเนาะ ส่วนถ้าประจำเดือนมาเยอะแบบนี้เลย อันนี้คือมาเยอะเต็มแผ่นนะคะ อันนี้ก็ยังถือว่าปกตินะคะ แต่ถ้ามาเต็มแผ่นล้นทะลักเลย อันนี้คือผิดปกติค่ะ พี่ฝนเห็นหลายๆคนเนี่ยรีวิวผ้าอนามัยแบบเทน้ำแดงกันล้นทะลัก อันนั้นคือประจำเดือนเรามาผิดปกตินะคะ แต่เข้าใจว่าอยากจะให้เห็นการซึมซับของผ้าอนามัยเนาะ ดูการซึมเปื้อนนะคะ <laughs> แล้ววิธีการห่อผ้าอนามัยล่ะคะ วิธีการห่อผ้าอนามัยนะคะ เราก็จะม้วนจากข้างหลังไปค่ะ ประจำเดือนไม่ใช่เลือดเสียไม่ต้องรังเกียจของตัวเองนะคะ วิธีห่อผ้าอนามัยเนี่ยเราก็จะม้วนจากข้างหลังมาแบบนี้ครึ่งทางก่อนนะคะ แล้วก็ม้วนจากด้านหน้ามาค่ะ แต่ถ้าแบบไม่มีปีกล่ะคะ ห่อยังไง ห่อเหมือนกันค่ะ ม้วนไล่ไปให้หมดเลยนะคะ พอเราห่อมาได้แบบนี้เสร็จนะคะ เราก็จะเอาตรงปีกเนี่ยแหละค่ะ มาแปะตรงกาวอย่างนี้นะคะ ให้เล็กที่สุดเท่าที่จะเล็กได้นะคะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ เราก็จะเอาซองกระดาษเมื่อกี้เนี่ยที่เราฉีกมานะคะ ห่อไปค่ะ ห่อไปนะคะ ห่อให้เล็กๆ เล็กๆ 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 เลยนะคะ พอห่อได้แบบนี้เสร็จ ยังค่ะ ยังไม่ทิ้งนะคะ เราจะใช้เป็นกระดาษเช็ดชู่ หรือกระดาษแบบนี้ก็ได้ค่ะ ห่อเข้าไปอีกทีนึงค่ะ วิธีการห่อนะคะ ก็พยายามห่อให้เล็กที่สุดเท่าที่จะเล็กได้นะคะ นี่ ห่อได้แบบนี้เสร็จปั๊บ แล้วเราก็พับแบบนี้ พับแบบนี้ แล้วเราก็ม้วนด้านนี้เลยค่ะ เก็บเข้าไปนะคะ เห็นไหมคะ แค่นี้เอง แล้วเราก็ทิ้งเลือดของเราเราไม่ต้องรังเกียจนะคะ พี่ฝนฝนค่ะแม่หนูบอกว่าถ้าเอามะนาวมาบีบใส่ผ้าอนามัยแล้วจะตายจริงเหรอคะ ถ้าเอามะนาวมาบีบใส่ผ้าอนามัยแล้วตายเนี่ยผู้หญิงคงตายกันทั้งโลกแล้วล่ะค่ะ ไม่จริงนะคะ เป็นกุศโลบาย ไม่ให้เราเนี่ยทิ้งผ้าอนามัยแบบแผ่หลา พี่ฝนฝนบอกว่าของเราเองไม่ต้องรังเกียจแต่คนอื่นรังเกียจของเรานะคะ เพราะฉะนั้นของของเราควรที่จะห่อให้มิดชิดแบบนี้แล้วค่อยทิ้งลงถังขยะค่ะ แล้วผ้าอนามัยเนี่ยไม่ต้องเอาไปเผานะคะ เผาทำไมคะโลกร้อนค่ะ ห่อให้มิดชิดแล้วก็ไปเผา <laughs> ไม่ใช่ ผ้าอนามัยเนี่ยไม่ต้องไปเผานะคะ ห่อให้มิดชิดแล้วก็ทิ้งลงถังขยะได้เลยค่ะ พี่ฝนฝนค่ะหนูใส่ผ้าอนามัยแล้วแสบคันขาหนีบมากเลยค่ะ ทำยังไงดีคะ เราอาจจะใช้เป็นโชดูครีมแบบนี้หรือวัสลีนก็ได้นะคะ ทาตรงขาหนีบเราอะค่ะ เพราะบางทีถ้าเกิดการเสียดสีมากๆ มันก็จะทำให้เราเนี่ยแสบคันได้นะคะ พี่ฝนฝนค่ะ หนูแพ้ผ้าอนามัยค่ะ ใส่แล้วเป็นผื่นเลยค่ะ ทำยังไงดีคะ ถ้าหนูแพ้ผ้าอนามัยยี่ห้อนี้หนูก็เปลี่ยนเป็นยี่ห้ออื่นค่ะ แต่ถ้าหนูเปลี่ยนทุกยี่ห้อแล้ว หนูแพ้ผ้าอนามัย หนูอาจจะไปลองใช้ผ้าอนามัยออร์แกนิกก่อนก็ได้นะคะ ถ้าหนูใช้ผ้าอนามัยออร์แกนิกแล้วหนูยังแพ้อยู่ หนูก็ต้องไปเลือกใช้เป็นผ้าอนามัยผ้าแล้วค่ะ ผ้าอนามัยผ้าแบบเนี้ยก็จะทำให้หนูไม่เป็นผื่นนะคะ แล้วก็ประหยัดด้วยค่ะ ไม่อับชื้นไม่เหม็นด้วยนะคะ ผ้าอนามัยแบบเนี้ยเป็นพลาสติกใส่นานๆก็จะอับชื้น แต่ผ้าอนามัยผ้าเนี่ยใส่แล้วไม่อับชื้นนะคะ แล้วมันจะไม่รั่วเลอะเหรอคะ หนูก็เปลี่ยนสิคะ ถ้ารู้สึกว่ามันซึมมากแล้วหนูเข้าห้องน้ำอยู่หนูก็เปลี่ยนสิคะ หนูก็แค่ห่อกลับบ้านใส่ถุงซิปล็อกแล้วก็กลับมาซักค่ะ แช่น้ำซักได้ปกติเลยค่ะ แต่เขาก็มีข้อเสียนะคะ ข้อเสียก็คือเราต้องซักเองนี่แหละค่ะ พี่ฝนฝนค่ะ ถ้าหนูใส่ผ้าอนามัยหมดอายุหนูจะเป็นมะเร็งปากมดลูกไหมคะ มะเร็งปากมดลูกเกิดจากเชื้อ HPV นะคะ ไม่ได้เกิดจากผ้าอนามัยหมดอายุนะคะ ผ้าอนามัยหมดอายุก็ยังใช้งานได้ค่ะ เพียงแต่กาวข้างหลังเขาเนี่ยอาจจะเสื่อมสภาพหลุดง่ายแค่นั้นเอง ถ้าน้องๆมีข้อสงสัยเรื่องผ้าอนามัยก็คอมเมนต์ถามพี่ฝนฝนได้เลยนะ พี่ฝนฝนอ่านทุกคอมเมนต์ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ